สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับครูอรุณอีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆอยู่บ้านเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เด็กดีเวลาอยู่บ้านทำอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ เล่นของเล่นแล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ และทำอะไรอีกคะ ถูกต้องค่ะ รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ช่วยเก็บจานนะคะ แต่เวลาเก็บจานถือดีๆนะคะ ระวังหล่นแตกค่ะ และทำอะไรอีกคะ อ๋อ ช่วยรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่ต้องรดแล้วนะคะ เพราะฝนตกนะคะ เด็กๆคะ คุณครูอรุณนะคะ มีกิจกรรมเกี่ยวกับการสังเกตเปรียบเทียบอุปกรณ์ที่เด็กๆจะนำมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่ากิจกรรมนั้นคืออะไร ก่อนที่จะไปเรียนรู้ เรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ เด็กๆพูดเนื้อเพลงตามครูอรุณก่อนนะคะ เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน สนุกสุขสันต์ มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน พูดใหม่อีกครั้งนะคะ เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน สนุกสุขสันต์ มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆร้องเพลงไปพร้อมกันครูรุนเลยนะคะ เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน สนุกสุขสันต์ มีวินัย เราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เก่งมากเลยค่ะ ในเนื้อเพลงกล่าวถึงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ โรงเรียน เด็กๆมาโรงเรียนเพื่ออะไรคะ ค่ะ เพื่อมาเรียนหนังสือ แล้วเวลาเด็กๆมาโรงเรียน ต้องแต่งกายแบบใดคะ ถูกต้องค่ะ ต้องใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วชุดนักเรียนหญิงกับชุดนักเรียนชาย แตกต่างกันอย่างไรคะ เด็กๆไปดูกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ชุดนักเรียนนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ชุดนักเรียนทำมาจากอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ผ้านั่นเอง เด็กๆมาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปเลยนะคะ คืออะไรเอ่ย กระเป๋าถูกต้องจ้า เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ กระเป๋าใบนี้ทำมาจากอะไรคะ เก่งมากค่ะ ทำมาจากพลาสติกนั่นเอง อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรคะ รองเท้าเก่งจริงๆเลยค่ะ เราต้องใส่รองเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่า รองเท้าคู่นี้ทำมาจากอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทำมาจากหนังเทียมค่ะ ดูชิ้นต่อไปนะคะ คืออะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ถุงเท้านั่นเอง ถุงเท้าทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากเส้นใยเลยคะ เขาเรียกว่า เส้นด้ายอะคริลิกค่ะเด็กๆ ดูต่อไปค่ะ นี่คืออะไรคะ ใช่แล้วกระติกน้ำ เด็กๆต้องมีกระติกน้ำส่วนตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ กระติกน้ำใบนี้ทำมาจากอะไรคะ เยี่ยมมากเลย ทำมาจากสแตนเลส อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้ นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ กล่องใส่ดินสอนั่นเอง เด็กๆลองสังเกตสิคะว่า กล่องดินสอกล่องนี้ทำมาจากอะไร ใช่แล้วค่ะ ทำมาจากเหล็กนั่นเอง เวลาหล่นจากโต๊ะ เสียงดังมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้สังเกตอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งใช้วัสดุที่ทำแตกต่างกันไปแล้วนะคะ คุณครูอรุณก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วย โดยให้เด็กๆกากบาทภาพ ตามคำถามของคุณครูอรุณนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ภาพใดทำมาจากผ้า มีชุดนักเรียน กระติกน้ำ รองเท้านักเรียน เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ คำถามถามว่า ภาพใดเอ่ยทำมาจากผ้า เก่งมากค่ะ ชุดนักเรียน ดูข้อที่สองนะคะ ภาพใดทำมาจากหนัง มียางลบ กระติกน้ำ รองเท้านักเรียน ภาพใดทำมาจากหนัง สังเกตดีๆนะนะคะ ถูกต้องค่ะ รองเท้านักเรียน ภาพใดทำมาจากสแตนเลส มีกระติกน้ำ กระเป๋า รองเท้า สังเกตดีๆนะคะ ภาพใดทำมาจากสแตนเลส ถูกต้องค่ะ กระติกน้ำ ไม่ยากใช่ไหมคะ ใครทำถูกหมดทุกข้อ เปิดเรียนมารับรางวัลกับคุณครูอรุณนะคะ เก่งจริงๆค่ะ เด็กๆทราบเลยนะคะว่าอุปกรณ์ที่นำมาโรงเรียนทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน คุณครูขอให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์การเรียนมาหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วส่งข้อความเสียงบอกให้ทราบด้วยว่าสิ่งที่หยิบมานั้นคืออะไร ทำมาจากสิ่งใดนะคะ คุณครูอรุณจะคอยฟังเสียงใสๆน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ แค่หนึ่งชิ้นนะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย